ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ เราตัดส่วนหน้าออก ตรงที่มองเห็นช้อนหน่อยๆเราไม่เอาเราก็จะเอาแค่ตอน ช่วงที่เทเกลือลงกระทะนะครับ ตอนเทเกลือลงกระทะเราก็จะกดแบ่งฉาก เราก็ตัดส่วนที่ไม่เอา เลื่อนมาเรื่อยๆ เราก็จะกดแบ่งฉากตลอดเลยนะครับกดแบ่งฉากแล้วก็พอมาถึง ช่วงที่ เราจะเอาเราก็ เลื่อนดูใหม่นะครับ เราจะเอาแค่นี้เราก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลยนะครับ เลื่อนมาต่อต่อไปเราก็จะเทผักให้ผักโผล่มาหน่อยๆแล้วเราก็กดแบ่งฉากเรากดลบเลยนะครับ เทผัก กดแบ่งฉาก เลื่อนมา เราก็จะเอาช่วงที่คนผัก เราได้ตรงที่พอใจแล้วเราก็กดแบ่งฉาก แล้วก็กดลบเลยนะครับแล้วก็เลื่อนไปอีก กดแบ่งฉากแล้วก็เลื่อนไป เราจะเอาช่วงที่ตักใส่ชามเลยนะครับ ตรงที่ช่วงน้ำเดือดเราก็จะไม่เอาเราก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตักใส่ชามตักผักสุกนะครับตักใส่ชามเลื่อนมาหน่อยนึง ช่วงนี้เราก็ก็จะเอาแค่ หนีบมาแล้วก็วางแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า เขาจะได้ไม่ไม่ยาวมากนะครับ กดวาง กดวาง แล้วก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ เราหยิบสี่ครั้งแล้วก็ ตัดสี่ครั้งเลยนะครับ กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ นี่เราก็จะได้ผักแล้ว ส่วนที่เหลือต่อไปเราก็จะเอาแค่ช่วงที่ จับจานผักออกจากหน้าจอโทรศัพท์นะครับ กดแบ่งฉาก อ่าเอาแค่นี้ เลื่อนไปแค่นี้นะครับแล้วก็กดแบ่งฉาก ส่วนเล็กๆเราก็ไม่เอา นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนท้ายตอนที่เห็นน้ำขุ่นๆเราก็จะไม่เอาเราก็จะกดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลยนะครับ ฉากต่อไปเราก็จะมาคั่วพริกกับกระเทียม พอพริกกับกระเทียมโผล่มาหน่อยๆตรงกระทะเราก็เท พอเทแล้ว เราก็กดแบ่งฉาก เลื่อนมา จนมาถึงทัพพีเห็นทัพพีโผล่หน่อยๆแล้วก็ตัดตรงนั้นเลยนะครับตัดแบ่งฉาก เราก็กดลบ ช่วงที่คนเราก็ไม่ต้องคนเยอะนะครับคนคนนิดหน่อย แล้วก็กดแบ่งฉากเราก็เลื่อนไปช่วงสุดท้ายเลย ช่วงสุดท้ายตรงที่ช่วงตักพริกกับกระเทียมที่สุกแล้วนะ กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลยนะครับยาวๆกดลบออกไปเลย แล้วเราก็จะเอาช่วงที่ตักขึ้นมา ใส่ชามนะครับ นี่ ไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้จะวุ่นวายเพราะว่า ช่วงตัดต่อนี่แหละก็จะ เยอะหน่อยนะครับ อาศัยประสบการณ์ครับ ทำมาหลายปี ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดู เป็น วิทยาทานนะครับเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆตัดต่อเป็นเหมือนกันมีหลายๆท่านที่ หลายๆคนที่ยังตัดไม่เป็นนะครับ ค่อยๆแกะไปครับ จากต่อมาก็จะมาถึงครก เราก็จะเทกระเทียมลงไปแล้วก็ตัด แบ่งฉากต่อมาก็พริก ตัดแบ่งฉากแล้วก็ลด เทพริกตัดแบ่งฉากเลื่อนมามาถึงตรงสากลงครกเลยนะครับ เรากดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ เวลาที่เราโขลกพริกเราก็โขลกนิดเดียวพอนะครับเราก็เลื่อนไปเอาช่วงท้ายเลย พอมาถึงช่วงท้ายๆแล้วก็ กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบตรงกลางเลยแล้วก็เลื่อนไปอีก เนี่ยก็จะเสร็จพอดีนะครับเรากดแบ่งฉากอีก แล้วก็กดลบ ต่อไปก็เราก็จะเทผักใส่ครกนะครับเลื่อนไปหน่อยอีกหน่อยนึงแล้วก็กดแบ่งฉาก แล้วเราก็จะเอาช่วงที่สากลงครกเลยนะครับเลื่อนไปแล้วก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบอีก ช่วงที่โขลกแล้วก็ไม่เอานะครับเลื่อนไป เอาไม่ต้องเยอะเพราะว่า จะใช้เวลานานไปนะครับ จะเอาที่ช่วงที่แบบใกล้จะเสร็จแล้วนะ พอได้ใกล้จะเสร็จแล้วเราก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลย อ่าเสร็จพอดี เราก็กดแบ่งฉาก แล้วก็กดลบ ก็มาถึงปลาทูพอดีนะครับปลาทูเท เราก็กดแบ่งฉาก เลื่อนมา มาถึงตรงสากที่จะลงครกเลยเราก็กดแบ่งฉากเราก็กดลบ เลื่อนมาอีก ช่วงที่เราตำเราก็ตำนิดเดียวแล้วก็กดแบ่งฉาก มีช้อนมาแจมด้วยเราก็ตัดตรงช้อนเอาตรงช้อนนิดนึงนะครับ เราก็กดแบ่งฉากให้ช้อนให้เห็นช้อนช้อนจะวางอยู่ตรงกลางพอเราเลื่อนไปเห็นช้อนอยู่ตรงกลางเราก็เอา ตรงที่ช้อนนะฮะมันจะได้ เขาจะได้ เห็นช่วงที่มีช้อนอยู่ด้วยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบเลื่อนมาอีก กดแบ่งฉาก ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงนะครับ น้ำปลาโผล่มาหน่อยๆแล้วก็กดแบ่งฉากกดลบ เทเสร็จแล้วก็กดแบ่งฉาก แล้วก็กดลบ ต่อมาก็จะมาถึงน้ำปลาร้ากดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ เทน้ำปลาร้าเสร็จก็กดแบ่งฉากไว้ พอผงนัวมาถึง เราก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบข้างหน้าออก เทเสร็จแล้วก็กดแบ่งฉากอีก พอมาถึงมะนาวโผล่มาหน่อยๆแล้วก็กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ บีบมะนาวเสร็จก็กดแบ่งฉากอีก พอมาถึงช่วงนี้ก็ให้สากมาถึงปากครกเลยนะครับแล้วก็ กดแบ่งฉาก เราก็เหมือนเดิมครับเลื่อนไปเอาช่วงท้ายๆเลย อ่ามาถึงช่วงท้ายเราก็กดแบ่งฉากไว้แล้วเราก็กดลบเลยนะครับ อ่า มาถึงช่วงท้ายพอดี เราแค่ไหนเอาประมาณนี้ พอกดแบ่งฉากไว้ อ่ามาถึงช่วงท้ายแล้วเราก็เอาช่วงที่ตัก ใส่ชามเลยนะครับ ช่วงเมื่อกี้ช้อนเล็กเราไม่เอาเราก็ตัดออกเลยนะครับเอาเป็นช้อนใหญ่ตักใส่ชาม ไปเลยนะครับ กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบช้อนเล็กออก มาที่ช้อนใหญ่ตักใส่ชาม เราก็เลื่อนมา เราตักสองครั้งเราก็ตัดสองครั้งครับ ตัดแบ่งฉากไว้แล้วก็ กดช่วงกลางออก มาตัดเอาช่วงที่ตักใส่ชามนะครับ ตอนสุดท้ายก็จะเอา ชามออกจากฉากหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เรากดแบ่งฉากแล้วกดด้านหน้าออก เราก็เลื่อนไปหน่อยนึง แค่นี้พอกดแบ่งฉาก ขั้นตอนสุดท้ายก็จะวางผักชีนะครับ เราก็เลื่อน มาตรงผักชีแล้วก็กดข้างหน้าที่เหลือกดแบ่งฉากเราก็กดลบ พอวางผักชีเสร็จปั๊บเราก็กดวางกดแบ่งฉาก แล้วก็กดลบ มาถึงฉากสุดท้ายที่เราจะตัดนะครับ พอเราขยับชามนิดนึงแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายตัดด้านหน้าออก กดแบ่งฉากแล้วก็กดลบ เหลือท่อนสุดท้ายเราก็จะเอาตัวแค่ตรง หัวกับตรงช่วงท้ายนะครับตรงกลางเราก็จะลบออก ก็จะได้แล้วเพราะว่าเขาจะยาวไปนะครับท่อนสองท่อนนี้ เราต้องแบ่งท่อนกัน ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาดูผลงานกันครับจากห้านาทีกว่าๆตัดเหลือแค่หนึ่งนาทีหน่อยๆนะครับ เทเกลือ เทผัก คน แล้วก็หนีบผักใส่ชาม คั่วพริกกระเทียม กระเทียมกับพริกสุกแล้วก็ตักใส่ชาม ต่อไปก็จะเป็นการโขลก โขลกเสร็จแล้วใส่ผักโขลกผักต่อ ใส่ปลาทู ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวใส่มะนาว ทำทุกอย่างให้เข้ากันตักใส่ชามวางผักชีก็เป็นอันเสร็จนะครับขั้นตอนที่สองรอชมขั้นตอนที่สามต่อไปได้เลยนะครับ